ไหนพ่อแบงค์ช่วยขุดพ่อแบงค์ช่วยขุดหุ้ยนี่ไง
อะไรอะ
อะไรอะอะไรเขียวๆอะ หุ้ยหุ้ย หุ้ยเจอตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยกัดนิ้วเหรอ ไหนดูนิ้วสิเลือดเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเอาลงมาลึกๆเลยเอาเอาเอาเจ้ากบกับตั๊กแตนมา อุ้ยตั๊กแตนเล่นน้ำทะเลอะ
สวัสดีค่ะมาเจอมารีวิวทะเล
เฮ้ยอะไรลอยมาอะไรลอยมาเอ้ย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 เร็ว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 เก็บเร็วอุ้ย เฮ้ยพวกเราเจอที่ขุดทรายอ่ะ เราไปขุดทรายกันเราเจอที่ขุดทรายแล้วไปไปเราไปขุดทรายปริศนากัน เราจะขุดได้ตัวอะไรมั่งเราไปดูกันมันอาจจะเป็นไอ้นี่นะไบร์ทอาจจะเป็นสัตว์มีพิษนะบิงหรือว่าอาจจะเป็นสัตว์ร้ายเราไปลองขุดกันดีกว่า
ทำไมไม่มีของทำไมขึ้นเมื่อกี้มันตายแล้ว มีคน มีคนเอาไปหยิบแล้วเอาไปฝังได้
เหรอมีคนจับสัตว์ร้ายไปฝังไว้เหรอเราลองไปขุดกันดีกว่าว่าจะเจอตัวอะไรบ้าง
อ่ะ
อุ้ยไบร์ทเอาตัวไหนไบร์ทขุดดาวไหม ลองขุดสิ
ไม่มันจะเอา
หรือว่าเอาเอาเอากุ้งนี้ เอาไหน
เอาปู
เอาปูเอาปูไหนลองขุดสิจะเจออะไร อุ๊บ
จะตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย จะเจอสัตว์อะไรบิงช่วยขุดเลย บิงช่วยขุด อุ้ยมันต้องมีสัตว์ร้ายอยู่ข้างในหรือเปล่า
ถ้าไม่มีอ่ะ
หรืออาจจะเป็นงู พ่อแบงค์เหมือนเห็นงูอ่ะ ไหนพ่อแบงค์ช่วยขุดพ่อแบงค์ช่วยขุดอุ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรเขียวๆอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจอตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยกัดนิ้วเหรอ ไหนดูนิ้วสิเลือดเปล่า
หนูจะได้
อุ้ย มันคือแมลงอะไรอ่ะ
หนูจะได้
ใช่ต้องจับตรงนี้นะตรงเนี้ยมันมีพิษเนี่ย ไหนพ่อแบงค์ดูสิอ๋อมันคือแมลงช้างหรือเปล่าแมลงด้วงเปล่ากิฟ แมลงด้วงเดี๋ยวเอาแมลงด้วงวางไว้ ต่อไปเราขุดอันต่อไป ดูสิจะเจออะไร
อันนี้ลูกหนูไม่มีเยอะเปล่า
เฮ้ยของบิงมันไม่มีเหรอขุดเท่าไหร่ก็หาไม่เจออ่ะหุย หุย หุยหุยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนทหารเลยอ่ะ
เต่าทหารมีพิษด้วยนะ
เฮ้ย ตัวอะไรนะ
เต่าทหาร
เต่าหรือกบ
Oh no!
มันคือกบทหาร
กบทหารเหรอ
เฮ้ย
มันมีพิษด้วย
บิงค่อยๆจับนะ
มันมีพิษด้วยนะ
ระวังนะมันมีพิษเปล่า
มีสิ
มันมีพิษเหรอพิษมันอุ้ยดูที่บิงโยนกบมา
ตัวใหญ่
กบหรือคางคกก็ไม่รู้ อืมเราเจอคางคกเราวางไว้วางไว้
มันเช้า
อ่ะขุดต่อขุดต่อ
ไปตาไว้
ขุดต่อ หุยเหลือสามอันนะบิงไบนี่เหลือปลา เหลือปลาดาว แล้วก็เหลือ เหลือกุ้งเอาไหนลูก
ไม่ใช่ไปยังไง
เอาไหนเลือกเลย อ๋อปลาปลาขุดเลยขุดเลย ขุดสิ
ไปขุดเองไอ้ของไว้
ขุดสิจะเจออะไร
เออใช่
อ่าหนูช่วยช่วยกันเลยช่วยกัน ค่อยๆขุดนะขุดเจอแล้วค่อยๆเอามือปาดนะ โหอันเนี้ยมันมันอยู่ลึกมากอ่ะพ่อแบงค์เฮ้ยเอามือค่อยๆปาดเอาค่อยๆปาดออก
ไปเจอแล้ว
เฮ้ยมันเป็นเหมือนขา มันเป็นเหมือนขาอะไรอ่ะ
ดึงอย่าดึง
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงปาดซ้ายออกปาดซ้ายออก อุ้ย เฮ้ยมันเหมือนขาอุ้ยตัวมันใหญ่นะอันเนี้ยไหนป้าแบงค์ดูขาหน่อยอุ้ยไบ เหมือนของจริงเลยอ่ะอันเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ตั๊กแตนหรือเปล่า
ไม่ใช่มันคือตั๊กแตนตัวใหญ่
ใช่ตั๊กแตนยักษ์นี่ไง โอ้โห
ตอนนี้ อยู่ที่ไหนเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเราลองเอาตั๊กแตนไปใส่น้ำทะเลกันไหมไปไหม
ไป
บิงบิงเอานี้ไปใส่บิงเอากบไปเอากบไปจุ่มน้ำทะเลไปวิ่งเลยวิ่ง
ไม่ยอมพ่ออยาก
เฮ้ยรอพ่อด้วยสิ เฮ้ยลงน้ำทะเลลงน้ำทะเล เฮ้ยเฮ้ยเอาลงมาลึกๆเลยเอาเอาเอาเจ้ากบกับตั๊กแตนมา เฮ้ยตั๊กแตนเล่นน้ำทะเลอ่ะ ไป ตั๊กแตนมันเล่นน้ำทะเลอ่ะวิ่งมาข้างๆวิ่งมาใกล้ๆพี่ไบร์ทสิ โอ้โห เจ้ากบก็เล่นน้ำทะเล ไหนพ่อแบงค์ดูหน่อยแบงค์ดูเจ้ากบหน่อย เจ้ากบกับตั๊กแตนมันลอยน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อจะลองปล่อยไหมนะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันจับหน่อยนะ พ่อจะปล่อยแล้วนะ เฮ้ย ตั๊กแตนลอยน้ำแต่ว่าเจ้ากบมันจมอยู่ ไปให้บิงจับสิให้บิงช่วยหน่อยบิงช่วยกบหน่อยกบจมน้ำโอ้โห น้ำเยอะเลยเหรอเปียกตูดบิงไบเลยเหรอ เฮ้ยเจ้ากบกับตั๊กแตนมันจมน้ำอ่ะ ไบไบแต่ว่าเราเหลือขุดทรายปริศนาอีกอันนึงอ่ะ
อีกสองอันเหรอ
อีกสองอันเหรอเราไปดูกันไหมว่าจะเจอสัตว์อะไรอีก ไปไปจับกบจับกบกับตั๊กแตนไปวางไว้ข้างบนเราไปขุดทรายต่อดีกว่าว่าจะเจอสัตว์อะไร เราเหลืออะไรอีกเนี่ย
เหลือปลาดาวกับกุ้งกับปลา
ต่อไปตาบิงนะ บิงเอาไหน เอาอันนี้เหรออ่ะขุดเลยขุดเลย โอ้บิงขุดแล้วบิงเริ่มขุดแล้ว เรามาช่วยกันลุ้นนะว่าบิงจะเจออะไร เฮ้ยบิงจะเจออะไรเนี่ยทำไมมันอยู่ลึกจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยป้าแบงค์เจออะไรแดงๆ
ปู
เฮ้ย
นี่
<laughs> เราจับปูได้แต่มันขาดอ่ะเหลือแต่ก้ามปูหัดขุดอีกขุดอีก เฮ้ยเจอเยอะเจอเยอะอะไรอ่ะ
แมลงปอ
แมลงปองโยนเร็วโยนทิ้งเร็ว บายแมลงป่องมันมีพิษนะ
หนูจับตรงหางมันน่ะ
ใช่ตรงหางมันมีพิษนี่ไงเราลองไปดูสิตรงหางมันน่ะบิงอย่าไปโดนหางมันนะเนี่ยตรงหางมันมีพิษ แมงป่องเนี่ยพิษมันอยู่ตรงหางนะ
ตัวตัวตัดเจาะได้ด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อแบงค์เอาให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหลมแหลมแหลมเนี่ยเนี่ยแหลมแหลม
กล่องสิ
คอยดูนะบิงเอามือนิ้วมาบิงเอานิ้วมา ใบนิ้วมา นี่เจ็บเจ็บ
เจ็บ
เฮ้ย เป็นไง เจ็บไหมบอกแล้วแมลงป่องมันมีพิษวางไว้ไกลๆเลยเอาวางไว้ตรงนี้เลย เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเด็กเดินไปเดินมามาโดนเราต้องเอาไปทิ้งน้ำทะเล
ไปไปจับเอง
ไปเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเลย
เดี๋ยวมันกลับบิ้ง
ไปไปทิ้งน้ำทะเล โยนเลยโยนโยน โยนโอ้โหโยนไปไกลๆเลย โยนแรงๆเลยให้บิงนี่ดูบิงโยนแรงนะบิงโยนแรงเลยแมงป่องโอ้โห จับนกเลยจับนก เฮ้ยนกตัวนี้มันเป็นสีขาวอ่ะไบร์ท เฮ้ยพวกเรา เราเหลือปลาดาวอีกอันนึง
ให้ของใบ
ขุดกันไหม
ให้ของของใบ
ขุดปลาดาวอีกอันนึงสิจะเจออะไร น้องบิงน้องไบร์ทช่วยกันเลยนะสองคนน่ะ ขุดสิขุดสิ หุยหุย
เท่าไหร่ก็ไม่
มันจะเจออะไรเนี่ยหุย ค่อยๆขุดสิอย่าเพิ่งดึงออกมา ค่อยๆขุดหุยมันเหมือนมีสองตัวเลยอะ
กบหรือเปล่า
มันเหมือนเป็นกบ
กบกบกบ
มันเหมือนมีสองตัวเลยอะหุยหุยหุยเราเริ่มเจอหัวมันแล้ว ใช่ใช่ใช่หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา โอ้โห
แม่ลูกกับแม่
เฮ้ย เรามีเรามี เราเป็นกบแม่กับกบลูกอะไบร์ท ใช่
พ่อไปทำงาน
ฮะ
กบพ่อ
พ่อ อ๋อพ่ออยู่โน่นไปจับพ่อมาไปหยิบพ่อมาดูสิอ๋อมันเป็นกบครอบครัว เฮ้ยเราเจอกบครอบครัว พ่อแม่ลูก นี่ไงพ่อ กบแม่กบลูกหูกบลูกมันเกาะหลังเฮ้ยเราเจออะไรตรงนี้เนี่ย เนี่ยเราเจออะไรอีก
ข้าว
อ๋อขาพ่อแบงค์นึกว่าอะไร เออเราเจอกบครอบครัว
ไป เอากบ
จะเอากบไปลงน้ำทะเลเหรอ
ใช่
มันเป็นกบทะเลเหรอ
ใช่
อ๋อไปไปไปจับกบพ่อไป
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเหรอเอากบลูกไปอย่างเดียวอ่ะ จะไปใส่น้ำทะเลอีกเหรอ
เขาเลย
ขึ้นภูเขาเลยเหรอ วิ่งวิ่งเอากบไปใส่น้ำทะเลอีกแล้วเหรอ
ไปก็หอย
เอ้ย เฮ้ยกบมันไปกบมันไปโอ้โหพี่ไบร์ทจับกบไว้ทัน กบสะอาดเลยอ่ะให้กบกินหอยสิไบร์ทเอาหอยใส่ปากกบ เฮ้ยกบมันกินหอยจริงๆด้วยเฮ้ยเราต้องหาหอยอันเล็กกบมันถึงจะกินได้ นี่หอยตัวเล็ก นี่หอยตัวเล็กให้กบกินหอย โอ้โห อัมอัมอัม โอเค สำหรับคลิปนี้บริ้งค์ไบรท์ก็ขอลาไปก่อนนะ
เดี๋ยวถ้าบิงไปไปทางแล้วเปิดมาถ่ายคลิปกันต่อนะคะ บ๊ายบาย